เอาไปสักคน
โอ้โห มีปวดสายอีก จะทันไหมเนี่ย
ทัน ถ้ามันอยู่อะ
ทัน
ครับ
ทัน
ทันปะ
ทัน ทัน แต่ไปเกี่ยว <laughs> อย่างใดก็บ่รู้แล้วนะ
ปลานิลนี่ปลาตะเพียน
เพียนนี่ปลาอะไรก็ไม่รู้นะ ตะเพียนนะมั้ง
ตะเพียน นิล ไซส์กำลังกิน <coughs> ลีลามาก หลุดก็ <laughs> เร็วจัดเลยนะ เอาเกี่ยว ไปทางนั้นก็เกี่ยว เออ ขึ้นเลย ขึ้นเลย เออ ปลานิล สู้จัง ตัวน้อยๆ หนึ่งอะ ไซส์ครึ่งโลอยู่
เข้า โอ้ย กว่าจะเข้า 4 โมงเลย 4 โมงเย็น ท้องจนป่องเลยอะ
เขาบอกว่ากินจนอิ่มก่อนค่อยกินเบ็ด <laughs> โอ้ มันใช่ปลานิลเหรอ
ปลาท้อง ใช่ปลานิล
หมอคางดำวะเฮ้อ <laughs> มันคือของป้องเนี่ย
กินนะ มันกินแต่เหยื่อนะ
ปั่นปลาปลากระเป้าเว้ย <laughs> มันไข่ก็
ไข่เลยนะ นี่มีไซส์โบ้แล้ว รุ่นนี้แหละ หลุดยัง หลุดตะกี้ อุ้ย
หลุดแล้ว
โอ้ ปักมือ นี่ ปลาหมอ เอ้ย ไม่ใช่
ปลาหมอ ปลาหมอคางดำ
หมอคางดำ
ปล่อย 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 มา มา มา
โอ้ ปลาหมอคางดำ
เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อย
อยู่ไอ้
เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อย
อยู่เข็กนู้น ปลาหมอคางดำมาอยู่ไอ้ห้วยทรายนู่น เยอะจัง แล้วตกได้มาสองตัว คางดำเป็นยาวตรงเนี้ย
ไม่มาปล่อยบ้านเรามั่ง
โอ้ย เอามาเถอะ
โอ้ย ปล่อยบ้านเราก็
แพร่พันธุ์ไม่ทันหรอก กินหมดก่อน
รับประกัน บ้านเราตกกินเรียบ
เรียบร้อย ไม่เหลือละ คางดำคางลาย
มันสิทันได้ออกลูกบ่ล่ะ
บ่ทันได้เหลือแล้ว ควรที่ไก่แล้วไม่เอา
คางดำ
เอ๊ะบ้านเขาหลายคักอะเนาะ
ทางนู้นเยอะทางไอ้สมุทรสาครไปนู้น
เออ
สมุทรสาครทางสงครามนู่นเยอะเขาเลี้ยงปลา
ของพระโขนงเนี่ย
เออมันอยู่ได้หมดอะไอ้ปลาเนี่ยน้ำ
มันทนน้ำ ทน
น้ำก้อยมันก็อยู่
ทนน้ำ น้ำ อะไรน้ำคำน้ำเค็มอยู่ได้หมด
อยู่ได้หมดอ่ะมันอยู่ได้หมดเลย แล้วมันมักอยู่ในบ่อเขาว่าบ่อปลานะ มันไปคลองบ่อเขาเลยอ่ะ เลี้ยงกุ้งไว้อ่ะ
โอ้โหเจอจนหน้าตัวใหญ่เริ่มเทิ่มเลย
เลี้ยงกุ้งไว้
แล้วกู
ดูดบ่อเจอแต่ปลาหมอคางดำ
ปลาลาม ปลาสลาม
เออไม่คืนวะ
นี่คืนเยอะ
ลงเวทไม่เป็นไร
ของเจ้าว่าได้คืนค่อยตีตอนนี้จะได้คืนหรือเปล่านะ
ยาก ถ้ากินไก่แล้วยาก โอ้ไปดวงนี้เลย
หาเม็ดเล็กๆใส่ก่อน โฟมเล็กๆก่อน ใหญ่เกินก็ไม่กิน เล็กเกินก็มองไม่เห็นอีกมั้ง กลับบ้านแล้วสักตัวสองตัวนี่อ่ะ
อย่าพูดไว้ก่อน
โอ้ 3-4 ตัวแล้ว
เอาวันนั้นจะกินจะกลับบ้านน่ะ3 ตัวเก็บเบ็ดอ่ะทีละตัวละตัวปลานิ
ว่าหวังได้อีกสองตัวได้เหยื่อ
ลสองปลาตะเพียนหนึ่ง
ได้อย่างนี้สิ
อืม คว่ำ
อะไร
อันนี้
อ๋อไม่เป็นไร ธรรมดา
มันหน่อยเป็นเช็ดล้างหน่อย
นี่หลัก ที่มันก็มืออีกนิดนึง
ถ้าปลาไม่ได้นี่ก็มอมลอกๆเลย
ปลาหมอคางดำปลาหมอคางดำ กินก็